บอกให้ออกไปไง
แตะหน่อยไม่ได้เลย
ไปไปเลยไปเลย เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์
หวงตัวด้วยนะ
ขอเจ้าอย่าหยุด มานะ จงยึดถือ คำพระ ที่มีธรรมะพรานพริงจนหรือมี ดีหรือชั่ว ต้องโทษที่ตัว ของกรรม เอา
เขาเมื่อยขา
อ้าว ไอ้ที่ตั้งกรอบไม่ไปนั่ง มานั่งตรงที่กูวางของเนี่ย
จนหรือมีดีหรือชั่ว ต้องโทษที่ตัว ของกรรม มันขัดสน จนซ้ำล้วนเกิดจากกรรมทุกสิ่ง
มันติดปั่นจักรยานมา
ที่เราจะไม่ รับปากเรื่องรักกับท่านขอ ให้ออกไปนอกชานเดี๋ยวจะมีการยิงทิ้ง
อะไรนะครับคุณ
ถ้าหาก
โอ้
น้องปอย
โหดเหลือเกิน
ร้องตะโกน ศรรามต้องโดน ปืนยิงเฮ้ย
เฮ้ย
ว้าย พี่ชาย
กูโดนยิง ไอ้ใหญ่ยิงกู
เดี๋ยวคนละเรื่อง
เอ้า คุณผมไม่ได้ตั้งใจนะ
อุ๊ย เจ็บไหมล่ะ
เฮ้ยโอ้โห
ขอบคุณมากเลยครับ
ทนไม่ได้อย่างนี้เออโดนแล้ว
พี่หิวอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ห่วงศพแล้วห่วงตังค์ก่อน
เฮ้ยหลอน
ตก
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เป็นไงมั่ง
ไอ้คนผีทะเล
เฮ้ย